ครับผมสวัสดีทักทายครับเพื่อนๆพี่ๆนะอันนี้ก็ได้มาแล้วครับ สำหรับงานเลี่ยมพระนะครับเนาะ งานเลี่ยมพระครับอันนี้ก็มาจากทางไปรษณีย์นะครับเนาะ ได้เรียบร้อยนะครับเนาะ สำหรับงานเลี่ยมพระกันน้ำครับ ก็กล่องมาเริ่มเลยนะดูก่อนว่ามีอะไรเรามาดูกันเลยนะครับ ครับ นี่นะครับเมื่อก็มาดูกันครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับนะผู้สนับสนุนนะครับ ที่คอยสนับสนุนงานนะให้ผมได้มีงานมีการทำนะครับเนาะ อ่าโอเคนะนี่ อึ๊บอ่าอันนี้คืองาน ส่งงานมาเลี่ยมนะ พระกันน้ำนะครับหนึ่ง ถุง สองถุงนะครับ สามถุงนะอ่าโอเค หมดแล้วนะครับ ก็เราจะมาดูครับว่าอันนี้มีกี่องค์นะถุงนี้มีกี่องค์ครับ สำหรับงานเลี่ยมพระกันน้ำนะครับเนาะก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับเนาะ ส่งมาจากทาง นู่นเลยครับแถวบางประกงโอ้ เรามาดูกันหน่อยสิครับ อันนี้ อันนี้อันนี้นะครับกี่ชิ้นเอ่ยนะ หนึ่งชิ้นครับเป็นพระสมเด็จนะฮะ สองชิ้นนะครับอันนี้เป็นพระหลวง หลวงปู่มหาศิลา นี่สามชิ้นครับเป็นพระพิฆเนศ อันนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นพระขุนแผนนะครับ นี่ก็เป็นน่าเป็นพระขุนแผนนะสี่ชิ้นครับ นี่ก็โอ้โห ยังสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นพระพิฆเนศครับ อืมสวยมากเลยครับ งานเนียนสวยงานแกะสลักครับ พระพิฆเนศนะ ห้าชิ้นนะอันนี้อีก สองสาม สองชิ้นนะ เจ็ดชิ้นแล้วครับผม นี่ก็เป็น พระหลวงพ่อโสธรนะ แปดชิ้นครับ แปดชิ้นนะ นี่แปดชิ้นเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชิ้นครับ นี้อีกนะครับเนาะก็ นี่ถุงนี้อีกนะหนึ่งชิ้น นะครับสองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้นครับผม ถุงนี้มีหกชิ้นนะครับ สำหรับถุงนี้มีหกชิ้น ถุงนี้อีกนะครับ มีกี่ชิ้นเอ่ย โอ้โห นะครับ นี้ก็ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น เจ็ดชิ้น แปดชิ้น เก้าชิ้นครับผม ครับก็นี่นะครับเนาะทั้งหมดนะนี่ ทั้งหมดเลยก็ขอขอบคุณครับผมที่สนับสนุน นะช่างกรครับผมสำหรับงานเลี่ยมพระกันน้ำครับส่งทางไปรษณีย์ นะครับหรือว่าส่งทางต่างจังหวัดครับทางไกลนะฮะขอขอบคุณขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ